สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าโรงงานฟาร์มเทคนะครับ วันนี้ก็จะมาทำการรีวิวนะครับ เป็นสินค้าตัวใหม่นะครับ ถังพ่นอเนกประสงค์นะครับ Boom Sprayer FarmTech นะครับผม ตัวนี้เป็นรุ่น FBS 2 นะครับคร่าวๆตอนนี้ก็คือขนาดถังนะครับก็ 500 ลิตรนะครับ ความจุ 500 ลิตรนะครับ เดี๋ยวเราไปคุยกับพี่ช่างดูนะครับว่าหลังจากการที่ได้ทดลองใช้งานตัวนี้แล้วมันมีจุดดีจุดเด่นยังไงบ้างนะครับสวัสดีครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับสำหรับตัวนี้ครับความพิเศษของมันก็คือมันสามารถบรรจุได้เพิ่มขึ้นมาอีกเป็น500
สวัสดีครับเป็นไงครับตัวนี้
ลิตรครับ
จากตัวแรกเนาะ
จากตัวแรก400 ลิตรสามารถฉีดพ่นได้ยาวนานขึ้นมาอีกในระยะหนึ่งระดับหนึ่ง
ครับ
ตามความต้องการและความเหมาะสมของผู้ใช้สำหรับตัวนี้ก็แข็งแรงทนทานเหมือนตัวแรกครับโครงสร้างก็ทำด้วยเหล็กดีความยาวมี4ครับ 4 เมตร9
4 เมตร
เมตรแล้วก็12 เมตร
ยาวสุดได้12 เมตรเนาะ
ครับผม
ครับ
ระบบหัวฉีดก็เป็นหัวฉีดอย่างดีครับปรับได้ตามความต้องการฉีดเป็นฝอยละอองเล็กเม็ดใหญ่
สำหรับตัวนี้มีความพิเศษอยู่ที่
ความพิเศษอีกตัวหนึ่งคือมีอ่างล้างมือครับตัวนี้จะเพิ่มขึ้นมาจากตัว400
อ๋อเป็นถังล้างมือเติมน้ำเปล่า
ลิตร ครับ เติมน้ำเปล่าครับ
น้ำสะอาด
น้ำสะอาดเพราะว่าการใช้งานนานๆครับหรืออาจจะมียงยาเลอะตามถังครับเปิดขึ้นมาถ้าล้างได้ขึ้นมาประมาณนี้ครับจุได้500
ครับ
ลิตรแล้วก็มีเป็นถังอ่างล้างมือติดมาด้วย
ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราก็จะรอให้น้ำเต็มถังหรือว่าน้ำได้ประมาณนึงครับเดี๋ยวเราจะทดลองฉีดพ่นดูครับว่ามันเป็นยังไงนะครับต้องบอกเลยครับว่าตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่จะเอาไปรับจ้างรับเหมาฉีดพ่นยาครับคุ้มค่าแน่นอนใช่ไหมครับ
ครับผมคุ้มค่าแน่นอนครับ
ตัวนี้เหลือ
ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายครับเอามาทดลอง2ตัวก็คือตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายแล้วครับหมดไปแล้ว
หมดไปแล้ว
รอล็อตใหม่ครับ
รอล็อตใหม่ใช่ไหมครับ
ครับผม
ขายต้องบอกว่าสินค้าของเรานี่คือ
ครับผม
ขายดีมากๆนะครับ
มีมาจองสั่งจองไว้ก่อนเลยครับมีมาไปมีมาไปครับ
มีออเดอร์มาด้วยสั่งจองไว้ก็มีครับ
ครับผม มีสำรองไว้เป็นตัว400ครับ400ยังมีครับ
400ยังมีนะครับผมครับผมตอนนี้เราก็เติมน้ำได้ประมาณหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะให้พี่เขาทดลองให้ดูแล้วครับว่าการใช้งานมันใช้งานยังไงครับเดี๋ยวเราตามมาดูเลยครับเป็นไงครับพี่อันดับแรกสตาร์ทรถใช่ไหมครับ
ครับผม ครับผมอันดับแรกก็
สตาร์ทรถต่อไปยังไงต่อครับ
ต่อไปก็ ทำการเปิดเพลา
อ๋อเดี๋ยวไปดู
PTO ครับ
เอาวิดีโอ
ครับให้มาอยู่ที่540ครับ
540โอเคนะครับต้องดึงเบาวิดีโอลงไปที่ตำแหน่ง540ใช่ไหมครับ
ครับผม
ถ้าเกิดว่าผมต้องการผสมยาผมต้องทำไงครับ
ในการผสมยาครับก็คือการตียาครับไม่ให้ยามันนอนก้นถังครับ
ครับไม่ให้ยานอนบนถังเราต้อง
มันจะ ครับ มันจะมีหัวฉีดครับทำการฉีดอยู่ด้านในครับ ปั่นน้ำอยู่ด้านในครับ
อ๋อ อันนี้คือเปิดแล้วมันทำงานเลยหรือเปล่าครับ
เปิดแล้วทำงานเลยครับ
เดี๋ยวผมขอเปิดดูหน่อยนะ
ครับ
เปิดถังที่เป็นหัวฉีดเป็นปืนที่ทำการผสมยานะครับ นี่ครับน้ำก็จะพุ่งขึ้นมาแบบนี้เลยครับ มันก็จะทำการตียาผสมยานะครับผสมตัวยาของเรานะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะมาทดลองการฉีดพ่นนะครับ ว่ามันมียังไงบ้างครับ เริ่มจาก อันนี้คือ
เริ่มจาก
อันนี้คือ 4 เมตรครับ
ครับผม
อันนี้คือระยะ 4 เมตรนะครับ ใน ระยะความยาว 4 เมตรนะครับ อันนี้คือ ระยะ 4 เมตรครับ เราก็ปรับความแรงได้ตามที่เราต้องการครับ จะปรับแรงปรับเบาอันนี้อยู่ที่ ผู้ใช้เลยนะครับผม การปรับครับผม การปรับหัวฉีดพ่นถือว่าปรับได้อิสระมากเลยครับ อันนี้ก็จะเบาลงมาหน่อยนะครับ อันนี้คือระยะความยาวอยู่ที่ 9 เมตรนะครับ ตอบระยะ 9 เมตรเสร็จแล้วครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูระยะ 12 เมตรนะครับ ระยะ 12 เมตรก็คือเราก็ยกนะครับ แขนกลางขึ้นนะครับ อันนี้ โอเค ฝั่งนู้นก็ยกออกนะครับผม มันจะมี2ฝั่ง นี่นะครับ ความยาวทั้งหมดนะครับ ระยะ 12 เมตรนะครับ อันนี้คือ ยาวที่สุดแล้วนะครับผมทำงานได้เร็วแน่นอนนะครับ ขนาดความยาวเยอะขนาดนี้ครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่อาจจะกังวลนะครับว่าเรามีอะไรขายหรือเปล่านะครับ ต้องบอกว่าเรามีนะครับเรามีอะไรแทบทุกอย่างครับ ที่เป็นเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์ทางการจักรกลการเกษตรครับเรามีหมดนะครับนี่ครับอย่างเช่นหัวฉีดตัวนี้นะครับ เราก็มีอะไรจัดจำหน่ายนะครับ สำหรับท่านใดที่ต้องการจะเปลี่ยนหรือว่ายังไงเราก็มีนะครับมีทุกตัวมีทุกชิ้นแน่นอนนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับว่าซื้อไปใช้แล้วถ้าเกิดว่ามีปัญหาแล้วไม่มีอะไรมาเปลี่ยนมาซ่อมแบบนี้นะครับ ไม่ต้องกังวลครับตัดปัญหาเรื่องนี้ไปได้เลย เรามีทุกตัวแน่นอนครับผม ครับผม นี่ครับ อย่างหัวฉีดเราก็มีบริการหลังการขายเราก็มีครับดีเยี่ยมจบลงไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเจ้าถัง FarmTech Boom Sprayer นะครับ FBS 2นะครับตัวนี้เป็นตัวถัง 500 ลิตรนะครับก็ต้องบอกว่าใกล้จะหมดสต็อกแล้วนะครับตัวนี้เหลืออยู่ไม่กี่ตัวอีกเรายังมีไอตัว 400 ลิตรนะครับยังเหลืออยู่นะครับส่วนตัวนี้เดี๋ยวเรารอล็อตใหม่เข้ามานะครับมีแน่นอนนะครับก็ต้องขอลาไปก่อนครับผมขอบคุณมากครับที่รับชมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ